เถียงนาหลังเนี้ยสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมนะ ผมไม่ได้ไปหลอกใครนะ ผมสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผม ผมจะบอกให้ เออ แน่จริง แน่จริงก็ แน่จริงก็เอาเอาของจริงมา อย่าเอาอวตารมา ผมมีหลักฐานทุกอย่าง ผมมีหลักฐานทุกอย่างครับผม ผมสร้างเถียงนาหลังนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผม เออ ไอ้อีหลี <laughs> ผมถึงบอกแล้วไง เราสร้างเถียงนาหลังนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมนะ เออ
เอากลับมาให้ฟังกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะไปเรื่องกันต่อเพื่อยืนยันว่าเขาตอบคอมเมนต์อันนี้จริงๆแล้วบอกว่าเราสร้างเถียงนาอันนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราล้วนๆแต่มันจะจริงไหม ในส่วนตัว ดิฉันคิดว่าจริงจริงเพราะอะไรรู้ไหมคะ มันจริงเพราะว่ามันมีเงินเข้าส่วนหนึ่ง มันมีเงินยืมส่วนหนึ่ง ไอ้เงินยืมเนี่ย ผู้หญิงคนที่ให้ยืมมา เป็นเพราะว่าติดอกติดใจในกามรส เป็นแฟนกันเพราะฉะนั้นไอ้ไหลกว่าจะได้เงินมา ก็ต้อง เสิร์งผู้หญิงหลอกผู้หญิงโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลสร้างอนาคตไป เธอมีลูกเรารักกันเราจะทำอะไรมันต้องทำใหญ่ๆนู่นนั่นนี่เดี๋ยวสารพัดที่จะพูดนั่นก็คือเป็นน้ำพักน้ำแรงในการใช้น้ำลายและน้ำกามหลอกลวงผู้หญิงเพราะฉะนั้นทั้งเงินมันกับเงินที่หลอกมาเป็นน้ำพักน้ำแรงมันนั่นแหละมันต้องใช้เรี่ยวแรงในการเซิงให้สุดเดชใช้น้ำลาย ในการทั้ง ทั้งเลียทั้งสารพัดที่จะหลอกลวงปลิ้นปล้อนมาให้เขาเชื่อ แล้วก็ใช้ความหน้าด้านส่วนตัวเวลาเขาทวง กูไม่รู้กูไม่เห็นกูไม่ติดต่อกูทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แต่ตอนรักกันตอนจะเอาเงินนี่โอ้โหกูเซิงดีขนาด ผู้หญิงมาถึงที่ให้มันต้องใช้น้ำพักน้ำแรงแล้วยังเอาเงินให้มันสร้างเถียงนาอันนี้เพราะฉะนั้นการที่มันบอกว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงมันล้วนๆจริงค่ะแต่น้ำเงินมันไม่ใช่ของมันล้วนๆนะ มันมีเงินที่ไปหลอกเอามายืมเอามา ไอ้ไรบอกว่าใครมีหลักฐานให้เอามาลง มีคนมีหลักฐานตอนนั้นมากมายแต่ลบไปแล้วดิฉันพยายามที่จะหาเท่าที่หาได้นะคะเอามายืนยันว่ามีการรับรู้ว่าผู้หญิงถูกไอ้ไหลหลอกตัวไอ้ไหลเองก็รับรู้ว่ามีสลิปโอนเงินเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้หญิงชัดๆค่ะ
ก็
ใช่ค่ะพี่แอมค่ะ
ถ้าแอมยืนยันนะพี่ว่าไม่กลับไปพี่ก็โอเค
ไม่ค่ะพี่นาทีแอมยืนยันไม่ค่ะเพราะว่าพวกพี่ช่วยแอมขนาดเนี้ยแอมไม่กลับไปแน่นอนละและแอมเปิดมาขนาดเนี้ยมีสลิปมีอะไรขนาดเนี้ยคือแอมไม่กลับไปแล้วไม่แล้วแน่นอนค่ะ
อืมโอเคพี่ก็พี่ก็จะ
ค่ะพี่
พี่ก็สบายใจแบบอย่างน้อยคือคือเขาก็น่าจะคืนเงินเราบ้างนะในความรู้สึก
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเราพลาดไปก็
ใช่ค่ะพี่แอม
ถ้าแอมยืนยันนะพี่ว่าไม่กลับไปพี่ก็ โอเค
ไม่ค่ะพี่นาทีแอมยืนยันไม่ค่ะเพราะว่าพวกพี่ช่วยแอมขนาดเนี้ยแอมไม่กลับไปแน่นอนละและแอมเปิดมาขนาดเนี้ยมีสลิปมีอะไรขนาดเนี้ยคือแอมไม่กลับไปแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ชื่อแอมนะคะไอ้ไหลจะเรียกว่าแอมแอมหรือแอมอาชีพเป็นครูตอนนั้นที่เปิดโปงเรื่องราวมาแม้กระทั่งดิฉันเองก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนจนกระทั่งมาเปิดแต่อีก้อยรู้ อีก้อยรู้เพราะอีก้อยเนี่ยไอ้ไหลไปนอนกับใครไปคบกับใครอีก้อยจะรู้หมดแล้วก็จะคอย control ผู้หญิง คอยสั่งคอยสอนว่าห้ามเปิดตัวห้ามโวยวายห้ามนั่นห้ามนี่นะแต่เขาเป็นคนดังเขามี เอฟ ซี เดี๋ยวจะเสีย เอฟ ซี เดี๋ยวมันจะดูไม่ดีแล้วตัวเองจะโดนขุดคุ้ยนะคะอะไรทำนองนี้อีก้อยจะคอยกำลาบคอยว่าเขาคอยนั่นคอยนี่เขาอีก้อยที่พอมีเรื่องแล้วมาเล่าให้ดิฉันว่าผู้หญิงคนนี้ เล่าให้ดิฉันว่าผู้หญิงคนนี้ เหมือนกับปัญญาอ่อนขี้หึงงงงแงงไปหึงกับแฟนเก่าอะไรทำนองเนี้ยแล้วก็ชอบแบบพยายามจะเปิดเผยตัวเองทำตัวโวยวาย ครูคนนี้อยู่แถวชลบุรีแถวพัทไม่ไกลจากพัทยาจำได้ไหมคะเรื่องมันเปิดมาจากอีดอกกระทือพัทยาเป็นคนเอาทุกอย่างมาเปิด ตอนนั้นหลังจากที่ไปเที่ยวพัทยากันแล้วเนี่ยอีดอกกระทือกับอีก้อยทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองทำนองว่าพากันไปเที่ยวอะไรแล้วเงินทองก็ไม่จ่ายอีก้อยก็เลยต้องเอาเงินหมื่นห้าเขาเรียกว่าสองหมื่นเอาหมื่นห้าคืนให้อีดอกกระทือโดยที่อีก้อยบอกว่าอีดอกกระทือก็พา YouTube พาพรรคพวกมามานั่งมากินเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยหารจ่ายด้วยกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ตอนแรกไปเที่ยวกันสนุกโอ้โหเป็นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้น้องรถค่ะน้องรถขาสารพัดนั่นนะคะหลังจากนั้นมีปัญหากันเรื่องเงินออกมาด่ากันเยอะเยอะเยอะแล้ว ก็ดีกัน พอดีกันปุ๊บโยนความผิดทุกอย่างมาให้อียานถ้าเรายังจำกันได้เรื่องพัทยาออกมาพูดว่าอียานเงินไม่จ่ายแต่อียานอยากดังอียานอยากเร่งเร้าให้เขาโทรติดต่อนั่นนู่นนี่จริงๆในที่สุดอีก้อยก็ออกมาสารภาพว่าไม่จริงฉันไม่ได้เป็นคน อยากเร่งเร้าอะไรนะคะผู้หญิงคนนี้ เสียเงินไปกับไอ้ไหลไม่น้อย เขาเลยพยายามทวงเงินของเขา โดยที่ ดิฉันเขียนหัวข้อคลิปอันนี้ว่าหนีเสือครูแอมหนีเสือปะจระเข้ นั่นก็คือหนีจากไอ้ไหลนะคะแต่ดันมาเจอไอ้ขาหมูอัดเสียงแล้วก็เอามาเปิด เพื่อทำคอนเทนต์แล้วในที่สุดก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ผู้หญิงคนนี้ได้เงินคืนเลย ในขณะที่พอดิฉันรู้ ดิฉันก็พูดขึ้นมาอย่างกลางๆว่าถ้าเป็นหนี้ก็ต้องคืนเขา เงินให้โดยเสน่หาเป็นเงินให้โดยเสน่หาแต่เงินไหนบอกยืมผู้หญิงคนที่เขาให้ไปเยอะเขาบอกว่าเขามีเขาให้เองอันนี้เขาไม่คิดแต่อันไหนที่บอกว่ายืมขอยืมก่อนขอนี่ก่อนเงินไม่พออันนี้ต้องคืนเขาดิฉันว่าเขาแฟร์มากนะ ต้องคืนเขาดิฉันก็บอกว่าถ้าเป็นหนี้ต้องคืนตอนนั้นดิฉันก็โดนลุมด่าว่า กระทืบผู้หญิงด้วยกันเข้าข้างไอ้ไหลไม่ค่ะแต่เขาสัญญาอีก้อยก็สัญญา ว่าเดี๋ยวจะเคลียร์คืนให้แต่ตอนนี้ไม่มีเงินก้อนเพราะตอนให้มาก็ไม่ได้ให้เป็นก้อนเงินที่เขาทวงคืนมันจะประมาณแสนกว่าสองแสนแล้วราวนั้นตอนที่เขาให้เขาก็ไม่ได้ให้เป็นก้อนให้มาเท่านั้นทีเท่านี้หมื่นเท่านั้นอะไรอย่างนี้ดิฉันก็บอกว่าไอ้เรื่องจะคืนกันยังไงไปคุยกันเองสองคนเวลายืนอยู่อยู่ยืมกันอยู่นอนคุยอยู่ให้กัน พอมาตอนนี้จะคืนกันก็ไปคุยกันเองแต่อย่าไปเบี้ยวคำเขาเอาเงินเข้ามาก็ต้องใช้ อีก้อยกับไอ้ไหลรับปาก แต่ปรากฏว่าก็ไม่ยอมใช้ พยายามจะใช้ใช้ดิฉันเป็นเครื่องมือแฉผู้หญิง ว่าผู้หญิงมาอย่างงู้นผู้หญิงงี่เง่าผู้หญิงสารพัดที่อีก้อยจะมานั่งเล่าว่าผู้หญิงคนนี้งี่เง่า แล้วก็เหลือชิ้นเดียวดิฉันยังหาอันอื่นไม่เจอมันน่าจะมีอันอื่นอีกนะคะแต่ที่มีก็คือดิฉันเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไปถูกไอ้ขาหมูหลอกอีกละเอามาเปิดเอามาพูดแต่ก็โชคดีที่ไปโดนขาหมูหลอกมันเลยมีหลักฐานว่าผู้หญิงคนนี้เขายืนยัน ว่าเขาชื่อนี้คบหากับไอ้ไหล เสียเงินเสียทองอะไรไป เขามาเรียกร้องอะไรตรงนี้ชัดเจนเดี๋ยวเราฟังต่อค่ะ
ไม่แล้วแน่นอนค่ะ
ถือว่าเราพลาดไปก็ถ้าถ้าแอมยืนยันกับพี่ว่าไม่กลับไปพี่ก็
ใช่ค่ะพี่แอมค่ะ
โอเค
ไม่ค่ะพี่นาทีแอมยืนยันไม่ค่ะเพราะว่าพวกพี่ช่วยแอมขนาดนี้แอมไม่กลับไปแน่นอนละและแอมเปิดมาขนาดนี้มีสลิปมีอะไรขนาดนี้คือแอมไม่กลับไปแล้ว